พวงมาลานะครับของตัวแทนหน่วยงานต่างๆนะครับผมเรียน
ก็เป็นวาระของการ รำลึก สดุดี ความวีระอาถรรพ์และการเสียสละของ
จะเริ่มขออนุญาตนะครับเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะครับ
นักศึกษาประชาชนในเหตุการณ์หกตุลาคมนะครับผมคิดว่าทุกเหตุการณ์ที่รัฐใช้ความรุนแรงปราบปรามประชาชน
เพื่อที่เราจะได้วางพวงมาลากันนะครับ คิดว่าสื่อมวลชนก็ต้องการถ่ายรูป ผู้ที่มาวางพวงมาลาด้วยเพราะฉะนั้นขออนุญาตเคลียร์พื้นที่
ที่ออกมาต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยมันไม่ใช่เรื่องของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
นะครับขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ส่วนหน้าห่างสักประมาณสี่เมตร
แต่มันเป็นเรื่องของคนทั้งประเทศ ที่ เราจะต้องยืนยันสิ่งที่ถูกต้อง
จากพื้นที่วางพวงมาลานะครับ
แล้วก็ปกป้อง
วันนี้เรามีพรรคการเมืองหลายพรรคนะครับมาร่วมกันนะครับ
ความ บริสุทธิ์ ของการต่อสู้ ของคนเหล่านั้นเอาไว้
เท่าที่เห็นก็
การมารวมตัวกันรำลึกและแสดงพลังเช่นนี้
มีพรรคไทย เพื่อไทยใช่ไหมครับพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทย
เป็นการ เรียกร้องหลักประกัน
ที่มากันนะครับ
จากสังคม
ขอเชิญตัวแทนนะครับที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ
จากรัฐไทย ว่าจะต้องไม่มีการใช้กำลังปราบปรามประชาชน
เตรียมตัวนะครับพวงมาลาเราจะเรียก
เช่นเหตุการณ์ หก ตุลาหรือเหตุการณ์ใดๆอีกก็ตาม
ทีละ วางวางพวงมาลาทีละสองพันกอง
ทั้งในปัจจุบัน
นะครับ
และก็ในอนาคต
คิดว่าลำดับแรกเนี่ยจะเป็น
และหากจะมี การกระทำเช่นนั้น
คณบดี
ก็จะต้องไม่มีการลอยนวลพ้นผิด
วิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์
จะต้องมีผู้รับผิดชอบ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
ทั้งทางกฎหมายและทางการเมืองในที่สุด
ผู้ช่วยศาสตราจารย์อัครพงษ์ค้ำคูณ
แม้ว่ามันจะยังไม่เกิดขึ้น
นะครับคณบดี
แต่ถ้าหาก
แล้วก็คณะกรรมการจัดงานสี่ห้า
ผู้คนยังมีจิตสำนึกร่วมกันผมเชื่อว่าวันหนึ่ง
ปีหกตุลานะครับร่วมกันวางพวงหรีดพร้อมๆกัน
ความรับผิดชอบนั้นมันก็จะมาถึง ครับ แน่นอนที่สุดครับเป็นขบวนการอำนาจนิยมที่
เชิญอาจารย์อัครพงศ์ครับเชิญคุณสุเทพ
ยังคง มีอิทธิพลเหนือระบบการเมือง
นะครับทีละสองท่านวางพร้อมๆกันเลยเนื่องจากว่า
และเหนือพัฒนาการของระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทย
เราตอนนี้มีผู้
ไม่ใช่เฉพาะเพียงกลุ่มคนที่อยู่เบื้องหลังเป็นกลุ่มอำนาจนิยมเท่านั้นนะครับ
มาลงทะเบียนมากกว่า สิบรายนะครับเราพยายามจะจบภายใน
ฝ่ายที่ต่อสู้ก็ยังคงเป็นขบวนการนักศึกษาประชาชน
สามสิบนาที นะครับ ต่อไปก็จะเป็นรองศาสตราจารย์สุรคีรีอุ่นเรือน
ที่ยึดมั่นหลักการประชาธิปไตย การต่อสู้นี้จึงยังเป็นเรื่องเดียวกัน
อาจารย์จากมูลนิธิสี่ตุลา
ยังเป็นความต่อเนื่อง ที่สังคมไทยจำเป็นจะต้องหาข้อยุติให้ได้
และก็ คณะกรรมการ
ว่าแท้จริงแล้วใครกันแน่จะเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ
กีฬา ตุลาด้วย
ระหว่างประชาชนทุกคนเท่าเท่ากัน หรือคนบางกลุ่มในฝ่ายอำนาจนิยมเท่านั้น ครับ
นะครับเอ่อ